คนเม่นเม่นเม่นมามากินน้ำพกค่อยเนอะ
เป็นตามม้วนเนาะ
มาเด้อมาเด้อ มามากินน้ำค่อยนะพี่น้องเด้อ มาไปคิวน้อยล่างบ้าน ไม่นั่งไม่นั่งไม่ผิดครับ
อันน่ะ
อืม
บ่เห็นดิ
สบายดีซ้อน ซ้อนวิไลกำลัง
เปิดเขาลงหนึ่งโมง หนึ่งโมง หนึ่งโมงก็ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
มาท่ามเออตึกเนอะท่ามเมียตัวเนอะ
สุกอะไรเงี้ย เฮ็ดซ้ำเลยเนี่ย
คันพวกค่อยเอิญมากินข้าวแรงนำ เรา
ว่าคนเหนียวไล่สดยา
สบายเดี๋ยวน้อย แม่นอันนะพระเอกของน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมเด้อพี่น้อง
เจ้าของห้อยแฮ
ตาเจียม
เออเอาเจียลืม มาเด้อมาเด้อพี่ ก้านก็มาสบายดีเด้อ
ใช่สบายดีที่ใช่
อืม
สบายดีเด้อ
ตำมะฮุงตำมะฮุงพี่น้องกับข้าวเหนียวเด้อมามา หน้าโลกนี้ก็ซ้ำคู่บ่ค่อยนี่ กันที่เด้อ
วันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีโซซามีของน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมกันพี่น้อง อันนี้แม่น
มากินห้อยค่อย
แม่กัน
มาได้กินห้อย
แม่อะไรแม่ เป็นตาอายคนลุงซักก็เข้าไปเข้ามาอยู่ รับแล่รับแล่อย่างนี้ไปวัด
อย่ามานำนักกัน
อันนี้เป็นพ่ออันนั้นเป็นพวกของน้องจันทีอันนี้นะพุนะพุนะนั่งอยู่พุน
เราไปผู้เดียวเราได้
สบายดี
ที่สมัยทักทายไอ้สัมผัสนะ
ที่นำไปห้าแยกขึ้นไป
ต่างเหตุ
เอาบ่วงไหมมาถูก
จะได้เขา
เอาบ่วงมาไหม เอ้า ทำตัวเองคือมูกันนะคนยังกัน แม่นอันนะพระเอกของน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมเด้อพี่น้อง
เจ้าของห้อยแฮ ว่าคนเหนียวไล่สดยา
สบายเดี๋ยวน้อย มาส่งกำลังใจจ้าขอบใจเลย
ที่การ
สบายดีเออสุริการ อดเอาอดเอา เอิ้นไหมมาแม่น่ะ
มาแม่ กินทานน้
ไอ้กันคันไป อดเอาอดเอา แม่น้ำส้มน้ำหอมมาสบายดี
เราเขากินผู้เดียวนี่แหละ
เห็นนะ
อยู่เลิกมันเป็นยังไงเพราะเขาบอกแบบ
ไม่น่าใช่นะ
ถ้าคนฟันกันเขามีใครยากมันก็ตาย
เออ
อืมเราบังเราเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเพิ่น
ไปโอ้ยกินลึกเข้ากันกินลึก
นี่แหละกับปั๊มบ่ได้
ตอนนั้นน่ะเขาย้ายอยู่ใหม่ๆสำกวดเบียร์นี่แหละ
ให้มันใหญ่กัน อยู่นั่นใช่ไหม
เขาฮู้อยู่ว่าปิง
ไว้ไว้ดึง
เพิ่นที่นั่งโซ่อยู่นี่
ที่อื่นที่ในบ้านเรา
เราค้านขับรถ เพิ่นว่าสบายดีเด้อ สบายดีสบายขอบใจหลายๆเลย มามากินน้ำกันเด้อ
พี่สมัยก็สบายดีว่าจริงเลย
พี่สมัย เขาเคยจับเผ็ดแท้ๆตรงห้องเนาะ
อืม
มามากินน้ำพุค่อยนะพี่น้องเนาะ เครียดเป็นไรเสือไอ้สครีมตาบ่เอาหรอก เครียด
พี่สมัยก็ทักทายไอ้ถึงมาจัง
จะรวยอะไรให้มันปึ๊บจะร้อนแล้ว
อืม
พี่สมัยว่าสบายดีไอ้เบียงแมว
อืม อันนี้มันโคโฮกมันตัวว่าก้อยตัวนี้
บ่ได้ปลากับบ่ได้
เสร็จเพิ่งไปงานบ่เฮ็ด
น้ำมันร้อนเลย
เขาเราบ่เอา
น่าไปเอา
ไปโอ้ยกินลึกเข้ากันกินลึก
บ่เที่ยวเอาเขาคือ
ข้าวคืน
ห้อยนะ เบิ่งขั้วนี่นะปั้นจนเป็นก้อนอยู่ตายกูบัดเนี่ยจองใครอยากอยู่
เข้าเข้าขึ้นได้ พี่จะไม่ทักทายไอ้สัมผัสนะ
ที่นำไปห้าเยอะขึ้นไป
ไม่เห็น
ไอ้แก่นได้สนุก
เขาก็ว่าแหละพวกไปซะ
เราไปไล่มันเราบ่กิน
เฮ้ยลองไปหาเบิ่งแล้วเบิ่ง
ค่อยก็ใส่ครบแล้วบัดนี้ ครบแล้วครบ แม่นอันนะพระเอกของน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมเด้อพี่น้อง
เจ้าของห้อยแฮ พันน้ำค่อยเราบริเวียกมือนี้นะ
ใครบ่
ส่วนเข้าไปห้อง
อืมมาเอาผักซี่กำมาเด้อ
นอกจนที
ดู สบายดีโอเคคนช่วยมาเด้อกินอะไร เสื้อห้องให้ผม
เราไปครึ่งชั่วโมงแล้วแล้ว
มันว่าก็เอ้ยอยู่พูดว่าอยู่บาสเกตอยู่อะไรเนี่ย
พี่จะไม่ทักทายไอ้สัมผัสนะ
ที่นำไปห้าเยอะขึ้นไป
เชื่อน่ะยามได้ก็เห็นแต่อันเก่าอยู่นี่ได้นี่
เห็นก็อะไร
ยัง
มันน่ะ
จะบ่กินสุกอ่ะ เอ้เมย
จะไปเอาห้อยไปไล่วะ
เมื่อยแห้งแล้วนี่แหละ
ไปคู่นึง
โอ้
เอาตัวสุกอ่ะ
อืมก็เหนียวเหนียวเนาะไอ้แกนเอาตัวมาเลย
เมื่อสุกแล้วมันไหม
ไม่อยากกินน้ำเมียจะ
พวกเจ้าว่าอยากสุกบ่ตัว
อืมแห้งกันไปแห้งสุกก็มาสุกโคตร
เออ
เบิ่งกันกระแดงแล้วเนาะ
พอดีก็ว่าพอดีโหด
อี มวนแท้มามามา มืดเมืองน้อยพวกเอืออยู่นี่ก็มีแต่ซ้ำเขา ยังสามนาทีว่าซ่าก็เลยลุง
เป็นเอาคาสิโนเขา มันจะไปมันบ่มีให้ไปลิ้นเลย
อยู่เขียวน้ำพ่นแล้วเนาะ
อืม อันนี้มันโคโหกมันตัวว่าก้อยตัวนี้
น่าสนเนาะ
หอยสดๆกินให้เบิ่งคำใหญ่
สบายดีเออติ้งน้องบีว่าสบายดีนะเอ้ยเด้อ เออติ้งว่าสบายดีน้องบี
ห้อยนะ เบิ่งขั้วนี่นะปั้นจนเป็นก้อนอยู่ตายกูบัดเนี่ยจองใครอยากอยู่
ฮะ เข้าเข้าขึ้นได้ สบายดีไหม โอ้เฮายุ่งหลายโอ้โอ้เฮายุ่งหลาย มามามากินกับพวกค่อยเริ่ม
ต้นไม้ต้นนี้งามอยู่
มื้อนี้บ่ได้เอิ้น
เบี้ยน่ะเห็นต้นบัก
เผ็ดขี้คัก
ยาว
อาสำลาน สบายเดี๋ยวอ่อนขำมันเนอะมันเนอะ ห้อยสดห้อยสดพี่น้องมันเนอะมันเนอะ กินห้อยสดได้ก็ค่อยอยู่พี่แถวนี้
พื้นปูแล้วบ่แล้ว